ที่เราทำแล้วแต่นี้เราจะใช้
อ่า อาจจะไม่เห็น อ่า สวัสดีครับ
สับ ตั้งแต่นี้ออก
วันนี้เวลาประมาณ
ตัดออกเลยครับ ตั้งแต่นี้ออกเลยนะ
เที่ยงคืนจะตีหนึ่ง
กั้งแต่เป็นในเนื้อสับไปเลยครับ
ก็คือผมสั่งสุ่มเสื้อไปเมื่อวาน สี่ตัว
เนื้อ ก้าง
วันนี้น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะมาถึง วันนี้แหละ มันเป็นวันใหม่แล้ว เออ วันนี้น่าจะมาถึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกัน โอเค เจอกัน สวัสดีครับ จากสองวันที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปไว้ว่าผมสั่ง เสื้อมือสองมา ซึ่งมันเป็นสุ่มอะครับ ผมไม่รู้ไซส์ไม่รู้ ว่าจะได้อะไร ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเองรวมส่ง ผมว่ามันถูกมาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว เดี๋ยว เรามาดูพร้อมกันดีกว่า ผมว่ามันจะง่ายกว่า โอเค อ่ะ ผมเตรียมมาแล้วกรรไกร แต่ผมมีสายวัดอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาสายวัดแป๊บนึง ได้มาแล้วสายวัด ตามนี้นะ แกดูทีละตัว ผมก็ลุ้นเหมือนกัน ไอ้เชี่ย อ่า เป็นถุงมาแบบนี้นะ เนี่ย ถุงแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้แหละ หนึ่ง สอง สองถุง สาม สี่ สี่ถุง ผมว่าราคาถูกมากเลยนะ เอาลุ้น อันนี้ อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวแรกแล้วกัน ไอ้เชี่ย ผมไม่อยากลุ้นว่ะ อันนี้ผมลุ้นหน้ากล้องแล้วกัน โอ้ ผมพูดตรงๆนะ ผมเป็นคนชอบสีน้ำเงิน ไอ้เหี้ยตัวแรกมาสีน้ำเงิน โดนใจกูแล้ว อืม อ๋อ ป้ายกิวเด้นจะแข็งๆเลยดูดิ ไอ้เหี้ยรู้เลย ก็ราคามันก็โอเคนะ ข้างหน้ายังไม่เจอนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง โอ้โห ไอ้สัส เดี๋ยวถ้ามันคุ้มเดี๋ยวผมบอก บอกชื่อเพจนะครับ ชื่อร้านนะครับ น่าจะเข็บเดียวด้วย เดี๋ยวผมวัดไซส์แป๊บนึง กูว่าแล้ว ผมคิดไว้แบบนี้แหละ แม่งต้องได้แบบนี้แหละ ไอ้เหี้ย ใครสนใจทักมาหาผมได้นะ ผมส่ง ผมขอค่าส่งเดี๋ยวผมเอาไปให้ ผมส่งไปให้ อกยี่สิบสองครึ่งนะครับ อกยี่สิบสองครึ่ง ยาวอะไรวะเนี่ย ยาวยี่สิบเก้าอกยี่สิบสองครึ่งยาวยี่สิบเก้า มีแค่ลายข้างหน้าข้างหลังไม่มีนะครับ ผมไม่รู้จักอ่ะแต่ผมไม่ชอบอ่ะผมชอบสีนะแต่ผมแต่ผมแต่ผมยังไม่โอเคกับตัวแรกอ่ะ ก็แค่ร้อยเจ็ดสิบนะไม่ต้องคิดมากหรอก อืม ตัวแรกก็เฟลแล้วกู อ่าตัวที่สองนะครับ ผมหวังว่าในเงินร้อยเจ็ดสิบบาทของผมเนี่ย มัน บางไหมวะ สีแดงตัวที่สองอ่ะสีแดง โอ้โห เหงื่อแตกเลยดูดิ ไม่เดี่ยวด้วยนะประเด็นอะ เนี่ย ชายล่างคู่ด้วย แขนคู่อีกดิ โอ้จบแล้ว น่าจะอกไล่ๆกันแหละ โอ้โหอกเล็กด้วยตัวเนี้ย ไม่โอเคว่ะ ป้ายว่ะ ป้ายนี้นะ มันมีลายข้างหลัง ลายข้างหน้า สำหรับผมไม่โอเคหรอกผมไม่ชอบแบบเนี้ยผมมีเยอะแล้ว ไซส์ S ด้วยไซส์เล็กอะ เหี้ยสองตัวแม่ง fail สองตัวเลย โกหกกูหรือเปล่าเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ผมจับตัวจับดูสองตัวเนี่ย เหมือนตัวเนี้ยจะเบากว่าผมเปิดตัวนี้ดีกว่าเอ้ยเอาไปเปิดสุดท้ายดีกว่าตัวนี้เปิดตัวนี้ก่อน เชื่อไม่อยากจะเปิดแล้วอ่ะเอาจริง ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ ตามตลาดนัดแม่งตัวละกี่บาทเอง ก็อย่างว่าแหละเนาะกล่องกล่องสุ่ม เฮ้ย อย่าบอกว่าได้รันนะไอ้สัส เหมือนได้มันรันอ่ะ ไม่งั้นก็เป็นเสื้ออะไรประเภทอะไรนี่แหละ ไม่เชื่อ เสื้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ชอบ เฮ้ย เออแบบนี้โอเค เออแบบเนี้ยยังพอโอเคนะ ได้อยู่แบบเนี้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตัวนี้ใส่เลยได้อยู่เท่ดี โอเคดีเออแบบเนี้ยผมชอบ ผมไม่รู้แหละว่ามันว่ามันเสื้ออะไรอ่ะน่าจะเป็นเสื้อเบสบอลมั้ง ผมชอบอยู่แบบเนี้ยดูดิ โอเคอยู่ผมชอบอยู่โอเคตัวนี้ผ่านนะได้ได้ได้อยู่สักตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะตัวท้าย ซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันเบาที่สุดแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เดี่ยวด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละมั้งเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูดิ แต่ก็ผ้าห้าสิบมั้งเนี่ย ไม่บอกเลยผ้า โอ้มีสองผ้า อ๋อหกสิบสามสิบห้าผ้าหกสิบสามสิบห้าเอ้ยหกสิบห้าหกสิบห้า หกสิบห้าสามสิบห้า เนี่ย บางๆอยู่ก็ได้สองตัวนี้แหละ โอเคตอนนั้นแหละสรุป เอ่อ ผมเคยขายเสื้อนะ แต่ส่วนมากจะเป็นเสื้อ เน้นลายหน่อยที่ผมใส่ อืม นี่แหละสรุปร้อยเจ็ดสิบก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงเดี๋ยว แต่ผมลองรีวิวให้ดูทีละตัวอืม ตัวนี้น่าจะอกใหญ่ แต่ป้ายไม่ไม่บอกแล้วแต่ผมวัดอกให้ ผมน่าใส่ได้แหละผมชอบใส่ oversize อยู่ ชิวๆเลยกู อกยี่ห้าตัวเนี้ย เนาะตัวเนี้ย ยาวสามสิบ ยาวสามสิบกว่านี่แหละผมขี้เกียจวัด แต่ว่าสกรีนใหม่อยู่นะโอเคอยู่สกรีนใหม่ได้อยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่เหมือนไหม แต่นั้นแหละนี่แหละผมลองสูตรครั้งแรกไม่เป็นไร ผมถูกใจตัวเนี้ยก็พอแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมถูกใจอยู่ ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะไซส์ ไซส์อืม อันนี้เสื้อห้าสิบห้าสิบนะ เนี่ย ป้ายนี้นะผมไม่รู้จักว่ะใครรู้จักช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมไม่รู้จักจริงๆเนี่ย เนี่ยมี detail ที่แขนด้วย โอเคก็โอเคอยู่ อ่ะ ส่วนสองตัวเนี้ย ผมไม่โอเค ก็คือผมไม่ชอบนั่นแหละใครอยากได้ก็ คอมเมนต์ให้ผมนะอันนี้ไซส์ S มันเป็นของอะไรวะ ไม่รู้อ่ะไซส์ S ผมใส่ไม่ได้แน่นอน ส่วนตัวนี้ก็น่าจะประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่แหละมั้ง ไซส์ L ประมาณไซส์ L ตัวนี้ไม่มีลายนะมีข้างหน้าอย่างเดียว สองตัวเนี้ยอ่ะสองตัวเนี้ยใครสนนะคอมเมนต์ผมมานะ เดี๋ยวผมให้ผมขอแค่ค่าส่งนะสองตัว ถ้าจะเอาบอกผมนะเดี๋ยวผมส่งให้ โอเคแค่นี้แหละจบคลิปแค่นี้แหละโอ้ เพลียมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนสนใจอ่ะ อยากได้เสื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมจะกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยบางเหี้ยเลยนะ ตัวนี้ผมได้มาฟรีนะ ดูดิ ดูดูดู ที่อย่าขาดธรรมชาตินะไม่ได้ขาดเองนะเอาง่ายๆเลยโอเค เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย